มัธยมศึกษา โซ่ข้อกลาง สร้างคนดี มีปัญญา จิตอาสา พัฒนาสังคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ 298 หมู่ 9 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่กำกับนโยบาย ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการศึกษา มีเขตรับผิดชอบในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ใน 2 จังหวัด คือ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ มีรูปแบบการบริหารงานภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นหลัก สหวิทยาเขตเป็นฐาน มีการแบ่งสหวิทยาเขตออกเป็น 13 สหวิทยาเขต จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 9 สหวิทยาเขต จังหวัดอำนาจเจริญ จำนวน 4 สหวิทยาเขต ปัจจุบันมีดร.กนิษฐา ทองเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ เป็นผู้นำการขับเคลื่อนการบริหารงานขององค์กร และนำนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัดลงสู่สถานศึกษา มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานในสำนักงานจำนวน 71 คน มีสถานศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 59 แห่ง จังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 22 แห่ง รวม 81 แห่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาจำนวน 4,526 คน นักเรียนในสังกัดจำนวน 72,704 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ โดยดร.กนิษฐา ทองเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการศึกษาแบบอิงมาตรฐาน SPDCA ประกอบด้วย Standard มาตรฐาน หมายถึง การกำหนดมาตรฐานตัวชี้วัด Plan การเตรียมการ หมายถึง การทำโครงการ คำสั่ง กรอบแนวคิด จัดทำสารสนเทศ พัฒนาคู่มือและแนวทางการพัฒนา Do ดำเนินการ หมายถึง ทำการชี้แจง พัฒนาบุคลากร เช็ค ตรวจการ หมายถึง ติดตามการพัฒนา ประเมินผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ Action พัฒนาการ หมายถึง สรุปรายงานผล พัฒนายุทธศาสตร์และมาตรฐาน มีจุดเน้นที่สำคัญของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์กระทรวง และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 7 ข้อดังนี้ 1. พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะ 2. การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3. เสริมสร้างระบบความปลอดภัยนักเรียนในสถานศึกษาด้วยมาตรฐานความปลอดภัย SESAO UBN ACR Safety Center 4. ส่งเสริมการจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนน่าอยู่ นักเรียนอยากรู้ ครูอยากสอน 5. เน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการศึกษา 6. ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ทุกระดับ Learning Loss Recovery 7. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะ และการจัดทำกรอบหลักสูตร จัดกระบวนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีปัญญา จิตอาสาพัฒนาสังคม เคารพรักในสถาบันหลักของชาติ และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ในการดำเนินงานและการขับเคลื่อนนโยบายขององค์กร โดยยึดโรงเรียนเป็นหลัก สหวิทยาเขตเป็นฐาน ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ จุดเน้น และนโยบายสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เราเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวไปสู่เป้าหมาย และบรรลุผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์องค์กร คือ เป็นองค์กรที่ทันสมัย ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทุกภาคส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพทุนมนุษย์ มุ่งสู่สากลบนพื้นฐานความเป็นไทย ได้อย่างแน่นอน